ช้างหมด อดนะคะ
ขู่กันขนาดนี้เลยนะคะ น้องมีตังที่น้องมีตังพูดถึงก็จะว่าด้วยการพนันล้วนๆหรือการเสี่ยงโชคนั่นเองการพนันไม่ได้หมายความว่าคู่แข่งอย่างเดียวเรื่องความรักก็ใช่การงานก็ใช่การเงินก็ใช่หรือหัวหน้าผู้ใหญ่ก็ใช่นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึง สี่หูห้าตาเนื้อระฆังทองสัตตะโลหะเป็นเนื้อเดียวกับจีเจาะบราเคะหรือจิ้งจกเรียกลาภซึ่งเป็นวิชาเล่นแร่แปรธาตุที่สุดของการเรียกเงินเรามาดูรูปลักษณ์ของสี่หูห้าตากันนะคะในมือกินถ่านกินของร้อนขี้ออกมาเป็นทองคำเคล็ดลับคือกินคาปากมีกินตลอดกินไม่พักกินไม่หยุดหลังมือลงหูค่ายคาถาเอาไว้หูนี้จะเกี่ยวกับการหยิบเงินหยิบทองแขนและเท้าจะใส่กำไลหมายถึงว่ามีกำไลมีกินตลอดเวลาฝ่าเท้าลงหูเหยียบเจ้ามือเหยียบคู่แข่งเหยียบเจ้าไว้ตลอดเวลาเราก็จะเป็นผู้ชนะอยู่ตลอดเวลาเช่นกันค่ะสร้างมาในรูปลักษณ์คล้ายลิงนั่งคดหางดีในเรื่องเจรจาต่อรองไม่แพ้ใครเหมือนองคตนั่งอยู่เหนือเมฆเคล็ดคือนั่งเหนือเมฆไม่แพ้เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญลงหูตาทิพย์หูทิพย์ทั้งห้ากินแหลกกินเสมอแถมที่ฐานจะอุดด้วยผงที่ว่าด้วยโชคลาภการพนันปราบศัตรูผงจินดามณีผงโภคทรัพย์ผงมหาโภคาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภและที่สำคัญมีเจิมหยางเลือดเซียนพนันลงไปด้วยโหดและรุนแรงมากกว่าวัตถุมงคลชิ้นแรกที่ใช้เลือดเซียนพนันเจิมลงไปเพื่อให้วัตถุมงคลเป็นที่สุดไปเลยท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเซียนพนันเรื่องการพนันเรื่องต่อรองเรื่องเจรจาค้าขายต้องไม่พลาดสี่หูห้าตาเซียนพนันสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังหรือที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก เป่ามีตังยินดีให้บริการนะคะ